สวัสดีชาวหาดใหญ่นะฮะอย่างเป็นทางการนะครับผมดีใจมากๆได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อะไรนะฮะ แหล่งใต้ แหล่งใต้ไม่ชัดเพราะพี่เพิ่งหัดเมื่อวานนี้ ครับผมโหแหล่งใต้ มีจริงๆผมเป็นคนชอบภาษาใต้นะภาษาใต้เป็นภาษาที่ รวดเร็วทันใจดีนะครับเป็นภาษาที่ตรงๆดีนะฮะ ผมเคยผมเคยเจอเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งของภาษาใต้ครับ ใครรู้บ้างว่าภาษาอังกฤษ วัว วัวภาษาอังกฤษอะไร อ่ะแล้วออกอ่ะ อ่า มีคนเคยอธิบายบอกว่า อ่าคาวกับออกต่างกันยังไงคนใต้น่าจะรู้ดีคาวกับออกต่างกันยังไง คาวกับคาวออกก็ออก เข้าใจใช่ไหม อันนี้เป็นเป็นมุกที่เราไปฟังมานะครับผมเราเอามาเล่นเองก็ได้ประมาณนี้แหละฮะ เอาล่ะวันนี้ดีใจมากๆนะที่ทุกคนนะยังอยู่รอดูผมนะฮะซึ่งวันนี้มีศิลปินมากมายที่มาแล้วนะฮะวันนี้ดีใจมากๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งเจอน้องๆจำกันได้ใช่ไหม ดูดีขึ้นหรือว่ายังไงคอมเมนต์ ฮะ ถือว่าน้องๆน้ำตาถึงจริงๆในส่วนนี้เราจะไม่ปฏิเสธเลยนะครับทุกคนก็ดูสั้นขึ้นนะครับ ในส่วนของผมนั้น เป็นทรงเป็นทรงผมทรมานใจเด็กมอต้นมากๆไม่เป็นไรครับวันนี้นะมีเพลงเพราะๆมามอบให้นะครับเพลงแรกวันนี้ที่จะมาร้องร้องไปแล้วสี่เพลงแรก เพลงต่อไปที่จะมาร้องนะ บอกเลยเฉพาะชาวหาดใหญ่จริงๆไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนที่นี่ที่แรก ฮะ ทำไมรู้อ่ะอ๋ออยู่นี่ เนี่ยเลยไม่เซอร์ไพรส์เลยอ่ะโอเคเรื่องที่ขอร้องได้ช่วยกันร้องครับ ขอบคุณที่เธออยู่ ขอบคุณที่ไม่ห่าง ไม่รู้ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าในวันนั้น ฉันขอเธอไว้หรือเปล่า ขอบคุณที่เธอจูบ ขอบคุณที่เธอกอด ไม่รู้ว่ารอยจูบนี้ไม่รู้ว่าอ้อมกอดนี้เพราะฉันขอหรือเปล่า ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมา จนได้รู้ว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ เธอสุดท้าย เธอต้องการจะไป แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขอ อะไรมากกว่านี้เพียงเรื่องเดียวที่จะขอเธอ ในวันนี้ คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป ทบทวนดูกันอีกทีนะครับก่อนที่จะเดินออกประตูไปทางด้านนั้น นะครับ รอฟังเพลงกันก่อนนะครับ จับมืออีกแล้วนะฮะ คิดถึง เมื่อวันเก่า คิดถึงเมื่อวันก่อน คิดถึงใครคนนั้น คนที่เคยดึงฉัน เข้ามาไว้ในอ้อมกอด ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมา จนได้รู้ว่าเรื่องนี้ว่าไม่ใช่เรื่องที่จะ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ เมื่อสุดท้าย เธอนั้นเดินออกไป เพียงครั้งแค่ได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขอ อะไรมากกว่านี้เพียงเรื่องเดียวที่จะขอเธอ ในวันนี้คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป โยกได้นะทุกคน รู้ว่าข้างล่างแน่นมากจริงๆ ท่อนสุดท้ายช่วยกันร้องนะเด็กๆดังๆเลยนะ ว่าไม่ใช่
ที่จะขอนั้นฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้
ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ เธอสุดท้าย เธอต้องการจะไป แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขอ อะไรมากกว่านี้เพียงเรื่องเดียวที่จะขอเธอ ในวันนี้ คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป